ซอยแชร์ให้สาวบึงกาฬแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้สาวบึงกาฬนะคะพี่น้อง พี่มากปิดกั้นการมองเห็นสาวบึงกาฬคักค่ะพี่น้องค่ะ ปิดมาหลายเดือนแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสาวบึงกาฬพาแซ่บ สะใภ้เยอรมันคนเก่าคนเดิมค่ะพี่น้องค่ะ คนสวยคือเก่าละค่ะพี่น้อง ปากกะแดงคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวบึงกาฬบ่มีหยังหลายค่ะ บ่มีหยังหลายเด้นี่ <laughs> มีผักลวกค่ะพี่น้อง <coughs> ผักลวกแล้วก็แจ่วปลาแดกค่ะ แจ่วปลาแดก แล้วก็ไข่เจียว แคบหมูค่ะพี่น้อง กินกับข้าวสวยค่ะ ผักลวกก็สิมีกะหล่ำลวก ผักกะเดาค่ะพี่น้อง แล้วก็บรอกโคลีค่ะ มีส่ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ กินกับข้าวเจ้าเด้อค่ะ ใส่ซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วลง คลุกกับข้าวเจ้าแซ่บๆ ค่ะ แจ่วปลาแดกค่ะ เฮ็ดเองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นแจ่วแบบตำเด้อค่ะพี่น้อง ใส่พริกผง ใส่ไอ้ผงชูรส แซ่บๆ นี่ค่ะ ผักลวก กะเดาลวก เฉย เกลือเล่นนำค่ะ ถ้าเป็นพวงเลยค่ะ เกลือเล่นอันนี้ส้มดีค่ะพี่น้อง สาวบึงกาฬมัก มันส้ม คืออยากกินแนวนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สมกับคืออยาก กินข้าวเจ้าสาวบึงกาฬใส่มือบ่เป็นไหมพี่น้อง มาพี่น้อง ซอยแชร์ให้สาวบึงกาฬแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้สาวบึงกาฬนะคะพี่น้อง พี่มากปิดกั้นการมองเห็นสาวบึงกาฬคักค่ะพี่น้องค่ะ ปิดมาหลายเดือนแล้วค่ะพี่น้อง ซอยกดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เปิดการมองเห็นให้สาวบึงกาฬแหน่ค่ะ แซ่บคัก แซ่บคักผักกะเดา หวานเป็นลมขมเป็นยาค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บ พริกผงเผ็ดคัก เอามาจากบ้านเฮาค่ะพี่น้อง บ่ทันเบิดอยู่ ซื้อมาแต่ในตลาดสดพรเจริญค่ะ ซื้อกับคุณยายที่อยู่ย่างไปหม่องทางเข้าหม่องจอดรถนะคะพี่น้องค่ะ สิมีคุณยายลาวขายพริกผงพริกอันนี้อยู่ พริกผงแล้วตำเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ใส่เครื่องปั่นค่ะ โฆษณาให้เพิ่นก่อน <laughs> เริ่มอิ่ม อิ่มค่ะพี่น้อง บ่เบิดอีกแล้วผักกะเดา ใส่ตู้เย็นไว้อีกค่ะ บ่เบิดกันเด้อ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้สาวบึงกาฬก็สิลาพี่น้องไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องค่ะ สำหรับการติดตามรับชมค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวบึงกาฬลาพี่น้องไปละค่ะพี่น้อง ลาไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ